ส่วนข่าวต่อไปนะฮะสาวๆเตรียมกรี๊ดได้เลยครับ นอกจากจะได้เห็นซิกแพคของณเดชน์แล้วนะฮะคุณจะได้รู้เหตุผลด้วยว่าทำไมช่วงนี้เขากลับมา fit and firm จัง พระเอกซุปตาร์ณเดชน์เผยถึงซิกแพคแน่น ๆ ที่ถอดเสื้อโชว์หุ่นกับอองตวนปินโต และเพื่อนที่เล่นฟิตเนสด้วยกันว่า ตอนนี้ตนหันมาใส่ใจเรื่องหุ่นมากขึ้นครับ เพราะย้อนกลับไปดูรูปร่างตนเมื่อก่อนแล้วก็ไม่ค่อยพอใจนะฮะ จึงพยายามฟิตหุ่นให้ firm เพื่องานละครที่ต้องถอดเสื้อโชว์หุ่น รวมไปถึงยังหวังว่าหากหุ่น firm อาจจะต่อยอดกับงานในวงการด้านต่างๆ ได้มากกว่าเดิมครับ ซึ่งหลังจากเคร่งกับการออกกำลังกายมาตอนนี้น้ำหนักลงไป แปด กิโลกรัมแล้วครับ
สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตัวเองไปเรื่อยๆครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าจะไม่กลับไปเป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วแหละนะคือคือจะไม่จะไม่ได้ปล่อยตัวจะไม่อะไรก็คือจะให้เวลากับรูปร่างของตัวเองด้วยเป็นสำคัญด้วยอะไรเงี้ยควบคุมอาหารบ้างในบางครั้งอะไรเงี้ยก็ถือว่าเต็มที่เต็มที่ก็มันมีผลกับงานมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันสร้างโอกาสในเรื่องของงานเราให้ให้มันกว้างขึ้นนะครับอย่าง
ส่วนเรื่องการออกกำลังกายนะครับณเดชน์บอกว่านอกจากไปออกกำลังกายกับเพื่อนผู้ชายแล้วนะครับถ้ามีเวลาว่างตรงกับน้องสาวคนสนิทอย่างยายาอุรัสรายายาอุรัสยา ก็จะชวนกันไปออกกำลังกายด้วยครับ